รู้จักจะวัดครับเพราะวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญนะฮะและเลื่อนพัดยศ ของลุงหนุ่ยครบรอบพอดีครับกดพิมพ์วันนี้ให้บูชาวันนี้ของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไปเช่าบูชาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนะเพราะฉะนั้นเชิญนะครับเชิญเลยคนคบก็มีครับติดต่อได้ครับที่อยู่ข้างวิหารและอีกรุ่นนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดพูดถูกรวยเงินรวยบารมีครับ นี่ครับนะฮะของท่านสารวัตรนะครับท่านบอกว่าทำให้แก่วัด วัดหนึ่งยากจนมากครับในจังหวัดตรังสารวัตรก็เลย ทำให้อาจารย์ครับอาจารย์เนี่ยขอร้องมาครับรุ่นนี้รวยเงินรวยบารมีครับคนเรามีเงินต้องมีบารมีมีบารมีต้องมีเงินนะครับอาเชิญครับ
ถ้าตอนนี้ ก็เวลาก็ตะบันคล้อยนะชะนีก็โหกเสียงนกก็โหยเราห้อยคนโหยอยู่บนเวหาแล้ว เพราะเวลามันจะหมดนะเพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยตั้งใจมา ทุกคนใจเต็มร้อยเพราะต้องการมางานวันเกิดลุงหนุ่ย โดยเฉพาะลพบุรียังมา ท่านมากรุงเทพมามากันเยอะจุดมุ่งหมาย เราปลูกต้นไม้ ขยันรดน้ำพรวนดิน ท่านไม่ปลูกต้นไม้ไม่รดน้ำพรวนดินปล่อยให้เพี้ยกินต้นไม้ก็ไม่สวยข้อนี้ฉันใด ลุงหนุ่ยก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้